สวัสดีครับ สมาชิกนะครับซื้อขายที่ดิน ในเขตจังหวัดนครพนมนะครับผมช่อง Durianทุเรียนนะครับ จะขอนำเสนอขายที่ดินหนึ่งแปลงนะครับอยู่ในเขต อำเภอเมืองนะครับใกล้กับ อยู่ติดกับถนนเส้นบายพาสนะครับต้องการขายออกด่วนนะครับ พื้นที่7ไร่กว่านะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ข้อมูลไปเป็นตัวโฉนดนะครับแล้วก็ ที่แผนที่กรมที่ดินนะครับแล้วก็ รูปแบบต่างๆนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับที่เป็นสมาชิก ซื้อขายที่ดินในเขตจังหวัดนครพนมนะครับฝากไว้พิจารณานะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ 0981866653 นะครับทางช่อง Durianทุเรียนนะครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวเชิญชมเลยนะครับ
ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดนะครับอยู่ติดกับถนนบายพาสนะครับ3238นะครับตำบลอาจสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็ หน้ากว้างอยู่ที่41เมตรนะครับแล้วก็เป็นลักษณะยาวไปเรื่อยๆนะครับเป็น ที่ดินที่อยู่ติดกับถนนใหญ่บายพาสนะครับ ลักษณะการถมนะครับถมประมาณ50เซนนะครับก็ถมไม่สูงนะครับแล้วก็ อยู่ใกล้กับ สะพาน มิตรภาพไทยลาวนะครับแล้วก็เป็น พื้นที่เศรษฐกิจการ ในอนาคตนะครับ ผมต้องการที่อยากจะขายออกด่วนนะครับใครมีความประสงค์นะครับอยากจะได้พื้นที่ตรงนี้นะครับก็ติดต่อมานะครับ 0981866653 นะครับตามรูปโฉนดนะครับแล้วก็แผนที่กรม ที่ดินนะครับแล้วก็เป็น แอปพลิเคชันในการที่จะถ่าย ลงไปนะครับซึ่ง ทางช่อง Durianทุเรียนนะครับปกติก็จะขายเป็น สวนทุเรียนนะครับรับ ขายสวนทุเรียนทั่วประเทศนะครับซื้อขายนะครับใครมีความประสงค์นะครับอยากจะซื้ออยากจะขายสวนทุเรียนก็ติดต่อมานะครับ 0981866653 นะครับกับช่อง Durianทุเรียนนะครับทุกสาระเกี่ยวกับทุเรียนนะครับแล้วก็ความรู้ทางวิชาการเกี่ยวกับทุเรียนนะครับ ก็ฝาก สมาชิกนะครับ ซื้อขายที่ดินในเขตอำเภอเมืองนะครับจังหวัด นครพนมนะครับฝากไว้พิจารณานะครับใครสนใจก็ติดต่อมาหาผมนะครับท่านผู้ชม ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ เราเสนอขายนะครับขออภัยนะครับเสนอขายไร่หนึ่ง3.8 ล้านนะครับต้องการที่จะขายออกด่วนนะครับขายไม่แพงนะครับ โดยปกติแล้วราคาใกล้เคียงอยู่แถวนี้นะครับซื้อกันอยู่ที่ ไร่หนึ่ง4 ล้านอัพนะครับ 4-5 ล้านนะครับแต่ว่าเราจะขายออกเพียง3.8 ล้านนะครับก็ติดต่อมานะครับ รับ นายหน้านะครับก็ติดต่อมาได้นะครับก็มาคุยมาเจรจาได้นะครับผมต้องการหาแนวร่วมในการที่จะขายด้วยกันนะครับเรา สามารถที่จะแชร์ประสบการณ์หรือแชร์ธุรกิจร่วมกันได้นะครับ ขอบพระคุณนะครับที่รับชมแล้วก็ ไปเก็บไว้พิจารณานะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ